คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวเรือง โดยฉากที่จะเปิดซิงถ่ายทำก็เป็นฉากแรกในวันนี้เป็นฉากที่สบายสบายสำหรับพระเอกอย่างปอเพราะในฉากนี้ปอมีหน้าที่แค่นอนอยู่บนซาเล้งนิ่งๆไม่ต้องมี acting และไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ไม่พี่มันก็เปิดเปิดเป็นใบเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
คุณพระช่วยไม่ได้นอนธรรมดานอนในซาเล้งตากแดด แถมยังต้องมีใบตองมาห่อสมิธเชีย แอะโทษนะคะอันนี้มันพระเอกหรือว่าห่อหมกกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะเมื่อเห็นว่าปอทฤษฎีต้องนอนคุดคู้อยู่ในห่อใบตองท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผานักแสดงคนอื่นๆที่ต้องเข้าฉากจึงรู้สึกเป็นห่วงบ่วงใยปอเป็นอย่างมาก
สปาใบตอง
กินข้าวเที่ยงใช่ไหมครับ
เป็นไงบ้างคะ
ตัวเหลืองเลยผิวสวยเลยโห ขาวอุย
ข้างในร้อนไหมคะพี่ปอ
ดูเหงื่อ แต่งหน้าแล้วสวยทำผมก็สวยจังนะ
เอาออกไปกัน หายใจไม่ออก
พี่ปอเขาเขายังไม่เสร็จ
เอาจริงป่ะ
อืม จากภาพที่เห็น มันบ่งบอกชัดเจนเลย ว่าทุกคน รักและห่วงใยปอ มากเลยค่ะ